สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเจอีกแล้วนะ วันนี้ก็เทศกาลแบบนี้นะคะ ก็ใกล้วันฮาโลวีนแล้วนะ เดี๋ยวเจจะพาเพื่อนๆมาช่วยกันแกะฟักทองนะ แล้วก็มีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือ นี่ อันนี้เป็นการต่อบ้านนะคะ เป็นเหมือนแบบบ้านที่ทำมาจากคุกกี้ต่างๆนะคะ แล้วก็จะต่อเป็นประกอบร่างนะ ให้เป็นบ้านฮาโลวีนแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมสนุกๆของเด็กที่นี่นะคะ นี่แล้วก็ฟักทองของเจ นี่ลูกใหญ่มากเลย ฟักทองนี้นะคะ ถ้าคนติดตามเจก็จะรู้ว่าเจไปเก็บมาเองนะคะ ลูกใหญ่ขนาดนี้นะคะ แล้วก็มีฟักทองสีขาวด้วย อันนี้เป็นของมาวินนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปีนี้เจจะแกะเป็นรูปอะไรนะ ก็เหมือนเดิมนะ มีหนังสือหนึ่งเล่มนะคะ แล้วเราก็จะมาเลือกว่าเอาเป็นรูปอะไรนะคะ มีรูปแม่มดนะคะ นี่ พัมคินนะคะ เป็นอัศวิน นี่ เป็นผี เป็นแมวนะคะ นี้เป็นแดร็กคูล่า นี่นะคะ นี่อะไรอ่ะ อันนี้เป็นค้างคาวบินนะคะ อันนี้ก็เป็นหน้าผี นี่ นี่ก็ผีนะคะ เจอยากได้รูปนี้ นี่นี่นี่เจจะให้ดู นี่ อยากได้รูปนี้นะคะ เจเอาจะเอารูปเนี้ยคือถ้าเราเลือกได้นะ เราก็แกะเลย นี่นะคะ ฉีกแบบนี้เปรี้ยวนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไร สงสัยมีดเจเปรี้ยว ฟักทองหอมมากๆนะคะ เจไม่ได้ใส่ถุงมือนะ นี่ บางทีเจก็จะเก็บเม็ดไว้ปลูกนะ บางทีก็คนที่ไทยขอเจก็มีเวลาก็จะส่งไปให้นะคะ แล้วเจก็ไม่แน่ใจว่ามันขึ้นเป็นลูกใหญ่แบบนี้หรือเปล่านะ ขนาดเจปลูกเองที่บ้านนะ มันขึ้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่แบบใหญ่ๆแบบนี้ แต่ว่าขึ้น ขึ้นนะคะ นี่ เนื้อหนามากดูสิคะ ความหนาของเนื้อมัน เห็นไหม หนามาก หอมมาก หอมเหมือนแตงไทยค่ะ สีขาวอ่ะ สีขาวเหมือนแตงไทย <laughs> จมูกเป็นสามเหลี่ยมนะคะ นี่ โอ้ย ตาเบี้ยว <laughs> ตาเบี้ยวนะคะ ไม่เป็นไร เพราะว่ามันเป็นผี เดี๋ยวก็จะแกะแบบนี้ไปก่อนแล้วค่อย ค่อยเล็มให้มันเป็นรูปร่างทีหลังนะคะ จริงๆมันมีมีดแกะด้วยนะ แต่เจหาไม่เจอนะคะ จริงๆใช้มีดเนี้ยคืออันตรายมากนะสำหรับเด็กนะคะ ดึงออกมาแล้วดีนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวลองดูข้างในเอาเม็ดออกอีกนิดหนึ่งนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเจจะมาจิ้มฟันจิ้มลงไปแบบนี้อีกนะคะ เพิ่มความน่ากลัวนะคะ นี่ เดี๋ยวจะจิ้มลงไปเยอะๆนะ เดี๋ยวนะคะ นี่ น่ากลัวใช้ได้อยู่นะ ว่าไป นี่นะคะ หวานแบบว่า หวานมาก โอ้ไม่ติดเลยเห็นไหม